ส่วนม็อบที่ไม่ไปทางโซเชียล วันนี้นะฮะทางบชน.แจ้งนะครับ ว่า ปรากฏทางสื่อโซเชียลมีเดียว่ามีการนัดชุมนุมกันหลายแห่ง เริ่มที่หน้าหอศิลป์นะครับหอศิลป์กรุงเทพ
ค่ะ
MBK ขายของดีอีกแล้ว เวลา 16 นาฬิกาช่วงนี้แหละ
ค่ะ
นะครับไปจนถึงเวลา 19 นาฬิกา เนื่องด้วยการนัด ชุมนุมนี้เป็นพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่น เป็นเส้นทางสายหลัก ฉะนั้นจึงประกาศให้พี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงความจริงใครไปแถวนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะไปรถไฟฟ้านะฮะรถไฟฟ้าก็โอเคนะครับก็ดี ก็สะดวกดี ก็ลงสถานี สยามก็ได้หรือจะลงสถานี สนามกีฬาแห่งชาติก็ได้นะฮะน้องมิวเคยไปไหม เคยไปไหมฮะเคยไปใช่ไหมฮะ
เคยไป ค่ะ
หรือว่าอยู่บ้านนอก
ไปทำข่าวไปทำข่าว
หรือว่าอยู่บ้านนอกไม่เคยเข้าไปในเมือง
ไม่ได้ไปม็อบไปทำข่าว
<laughs> นึกว่าไปช้อปปิ้งเหรอ
ค่ะ
เอา ก็แถวนี้รถติดทางนั้นแหละฮะปกติรถติดอยู่แล้ววันนี้วันศุกร์ด้วย
ใช่ค่ะวันนี้วันศุกร์ด้วยนะคะ
นะครับ วันศุกร์ คนปกติก็ไม่ค่อยจะเข้าไปเท่าไหร่นะฮะท่านก็ประชาสัมพันธ์
ก็แจ้งเตือนค่ะเส้นทางหลักๆนะคะที่ควรเลี่ยงค่ะก็จะมีถนนพระราม1แยกเฉลิมเผ่าแยกเจริญผล
ฮะ
ถนนพญาไทแยกราชเทวีแล้วก็แยกจุฬา12นะคะที่แจ้งไว้
ไม่ควรไปเลยทั้งนั้นแหละนะฮะแต่ถ้าหากว่ามีธุระปะปังจริงๆก็ไปรถไฟฟ้า
ค่ะ แต่เช็คเส้นทางเพิ่มเติมได้นะคะสายด่วน
สะดวกที่สุด
24 ชั่วโมงของบชน.แล้วก็
ฮะ
ที่เขาควบคุมรายการจราจร 1197 1197 ค่ะ
ครับนะฮะ ฝั่งนอกเมืองหน่อยแถวบางเขนนี่ถือว่านอกเมืองไหมหรือว่าในเมืองแล้วบางเขน นอกเมืองหรือในเมือง
ก็ เดี๋ยวนี้มันก็เป็นในเมืองหมดแล้วค่ะ
ในเมืองแล้วใช่ไหมฮะ 21 กรกฎาคมนะครับ
วันนี้
วันนี้นะ
ก็นัดรวมตัวกัน
5 โมงเย็นเหลือเวลาประมาณสัก
ค่ะ
40-50 นาที หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมขจัดสวใจซามเพราะประชาชนคือเจ้าของประเทศเกษตรศาสตร์คือภาษีของประชาชน อันนี้เป็นมอตโต้ใช่ไหมฮะของคนเรียนมอเกษตรใช่ไหมฮะ ไปมอเกษตรแล้วครับทีมงานนะฮะ นี่ ของมอเกษตรจบไปนะฮะ ต่อมา ที่ไหนอีกนี่ นะฮะ
อันนี้ก็หน้าหอศิลป์ค่ะแต่เป็นกลุ่มนะคะเป็นกลุ่มเฟมินิสต์ปลดแอกค่ะเพราะหลายกลุ่มเขาก็นัดรวมตัวกันที่นั่น
อ๋อ ครับ จะมีหลายกลุ่ม
ค่ะขณะที่ทนายอานนท์นำพาค่ะ
แกนนำ
แกนนำหลักตอนนี้นะคะออกมาโพสต์
ครับ
Facebook บอกว่าสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าพายุกำลังจะมาก็คือตอนนี้เห็นศิลปินดาราเริ่มออกมาพูดถึงเรื่องการเมืองกันแล้วเพราะฉะนั้นเตรียมผ้าใบให้พร้อมร่มเสื้อกันฝนด้วยค่ะ
แกนนำนี่จะได้ไปนอนในคุกไหมนี่ ฮะ อานนท์นำพาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะสมบัติบุญงามอนงค์นะครับนัดที่แยกอโศก23
ค่ะ
กรกฎาคมอะไรฮะ
วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์นะฮะ ทำกิจกรรมตะโกน
ตะโกน
นะฮะตะโกน
ใครอยากตะโกนอะไรก็ได้
ตะโกนว่าไงฮะ
แล้วแต่ก็คือบอกว่าร่วมกันตะโกนคำบางคำที่ออกจากใจพร้อมๆกัน
เหรอ โอ้ ฮะ
อยากบอกอะไรคนกลุ่มหนึ่งเป็นคำพูดสั้นๆก็ตะโกนออกมา
นะฮะ
คนกลุ่มไหนไม่รู้
ตะโกน
ค่ะตะโกน
กิจกรรมตะโกน ที่แยกอโศกวันอาทิตย์ ติดไหม
5 โมงเย็น
วันอาทิตย์ติดไหมฮะ
แยกอโศกติดทุกวัน
ติดทุกวันเหรอฮะ
<laughs> ติดทุกวันค่ะ
<laughs> ไปรถไฟฟ้า
ค่ะ
สะดวกที่สุดนะฮะลงสถานีอโศกนะครับตรงนั้นเลยเพราะว่าปกติแล้วชุมนุมเขาจะชุมนุมกันตรงนั้นตรงแยกอโศกก็คือสถานีอโศกตรงนั้นแหละนะฮะ ไม่ต้องเดินลงมาบันไดเลื่อนก็ได้นะฮะยืนอยู่บนสถานีรถไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วก็ตะโกนลงมานะฮะว่าขอน้ำกินหน่อย
ค่ะ อ๋อไม่ได้
อะไร
ไม่ใช่
เอาอะไร คอแห้งไง
ส่วนใหญ่มารถไฟฟ้ากินอะไรไม่ได้
มานาน